โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นครบเครื่องเรื่องกาแฟนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ากาแฟเนี่ยเป็นอะไรที่นะครับ ถ้า late game เมื่อไหร่อ่ะ จะ เรียกว่า consume อย่างน่ากลัวเลยนะ คือปัญหาคือตัวของ Investor เนี่ยเรียกอะไรไหม กินกาแฟสิบสี่อ่ะ ซึ่งมันเยอะมากนะ สำหรับแค่เกาะเกาะเดียวเนี่ย อืม แต่ทีนี้เนี่ย อ่ะมันก็มีวิธีในการโกงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยหลายวิธีนะครับ แต่ว่าวิธีเหล่านั้นเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อ late game เท่านั้นนะครับ อ่ะก็คือการใช้ Coffee Roaster นี่นะ ซึ่งนี้ผมผมขอ เก็บงบงบไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาพูดนะแป๊บนึงก็ มาดูกันก่อนครับในช่วงต้นเกมเนี่ย เราจะต้องอ่ะครับทำการปลูกนะครับ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ดีกว่า ไม่ใช่ แล้วแล้วมันคืออันไหนแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ สวนกาแฟอยู่ไหนแล้ว เปิดเลยดีกว่าโทษโทษโทษครับ Coffee Bean อ่ะผมขอโทษนะมันมัน มันมองยากมัน นั่นแหละ เออ มองไม่ออกโทษที ผมจำไม่ค่อยได้ด้วย Coffee Bean อยู่ไหนก็นะครับ ต่อนะ อืม Coffee Bean เนี่ยมันก็จะมีมีตัว boost มีตัวอะไรของมันนะ ก็ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ อืม ก็สามารถใช้ ตัว boost ตามนี้ได้เลยนะ เป็นเฟลัสนะครับ ซึ่งใช้หลายที่มาก แล้วก็ตัวของ โอคอร์ติคอลเจริสคือแมนอะไรพวกนี้มันก็จะลดจำนวนโมดูลลงนะ อ่า แล้วก็ตัวของ อาราโบลิสนะ ก็จะทำการลดโมดูลลงอีกนะ แล้วจะมี by-product มาให้ด้วย ก็จะใช้อยู่ สี่สิบห้า นะ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะ แล้วก็ อัตราการผลิตเนี่ยค่อนข้างสูงนะ อ่าค่อนข้างสูงเลย ถ้า ถ้าเป็นเอ่อตัวของกาแฟปกติเนี่ย Coffee ปกติเนี่ย มันจะกินโมดูลค่อนข้างเยอะนะ อ่ะต้องต้องบอกก่อนนะครับ แล้วก็การผลิตเนี่ยมันต่ำ นะครับ อ่ะถ้าจะทำจริงๆเนี่ยแนะนำว่าใช้ Hacienda นะ แล้วก็ มันจะผลิตเร็วกว่า แล้วก็ลดโมดูลลดอะไรไป มันก็จะสุดท้ายมันก็จะดีกว่ามากนะ ก็คือกินพื้นที่น้อยกว่านะครับ อ่ะใช้คนก็ได้แหละที่เห็นเลย upkeep cost ก็ เท่ากันเลยอ่ะ เออ นั่นแหละก็ พยายามใช้ Hacienda นะ ดีกว่าครับ จ่ายรวดเดียวนะครับ คุ้มกว่าในระยะยาวพื้นที่อะไรน้อยกว่านะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ เมล็ดกาแฟนะ ก็ เมล็ดกาแฟเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่หาได้ง่ายครับ แต่ว่าไม่มีแหล่งได้หลักๆนะ หาได้ทั่วไปนะครับ อ่ะก็คือได้จาก orchard Camphor wax นะครับ coconut oil พวกนี้พวก orchard ก็จะให้ตัวของ เมล็ดกาแฟมาได้นะ แต่มันต้องใช้มันต้องใช้กับ item นะ ซึ่งเอ่อมันจะได้ไม่เยอะครับนี่ไอ้ไอ้ไอ้ต้องบอกก่อนนะ แต่มันได้เรื่อยๆนะ ปัญหาคือตัวของ orchard เนี่ยมันมันผลิตมันผลิตนานนะครับ มันโอ้หนึ่งมันนานนะครับมันนานก็มันเลยทำให้การที่จะได้ coffee bean ออกมาเร็วเนี่ย มันช้า ช้า แต่ว่าก็ถามว่าได้เรื่อยๆไม่ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ยังไงก็ คุณต้องปลูก orchard เยอะมากๆอ่ะถึงถึงมันจะพออ่ะ ปลูกปลูกไร่กาแฟถ้าจะถ้าจะใช้ต้องเป็นต้องใช้กาแฟจริงๆ นะ
Cannot do my job with soft hands, let me tell you that.
มันแค่ของแถมนึกค่าบอกไหม ทีนี้มาต่อนะ ทีนี้พอเราได้เมล็ดกาแฟเสร็จเนี่ยเราก็เอามาผลิตเป็นนะครับ กาแฟนะก็ make sense นะครับ make sense ไม่มีซับซ้อน ทีนี้เนี่ยกาแฟมันจะมี item boost อยู่นะ อยู่สามตัวหลักๆนะ จะเป็นตัวของ เอ่อมาโคดีลามอชานะหรือ bean crusher นะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว boost นะ แล้วก็ตัวของ ซาวาดอร์นี้ก็ boost ได้นะครับแต่ซาวาดอร์เนี่ย เอ่อมันจะใช้มันจะเป็น item ที่แบบมีข้อเสียมาก็คือว่ามันจะจากที่มันจะใช้ เอ่อโอเบร่าทำเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาใช้อาร์ติซ่าแทนนะ อ่ะแล้วก็ maintenance cost มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ productivity มันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่ามันมี by product มาให้นะ ซึ่งอะไรก็ยังคุ้มอยู่ดีนะเพราะตรงอาร์ติซ่ามันก็ไม่ค่อยมีงานทำอยู่แล้ว อืม แล้วก็ก็จะมีตัวของอันนี้ก็จะบูดี้นะ แต่ว่า มันหลักๆอันนี้คือเรามาเอทานอลอ่ะ อันนี้ก็จะมีอยู่สามอันนี้ แล้วก็อันนี้ตัวเฟรัสก็ boost ได้นะ แล้วก็จะมีตัวนี้ ที่ให้ช็อกโกแลตนะอ่ะหลักๆก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ แต่มันให้ by-product ต่างกันเฉยๆนะ ตัวนี้ให้ช็อกโกแลต ตัวนี้ให้เม็ดเมล็ดถั่วกาแฟนะ ซึ่งก็ทำให้การผลิตกาแฟเนี่ยมัน เรียกว่าทำได้ง่ายขึ้นนะวนจับผลิตกาแฟได้ง่ายขึ้นคือเหมือนกับคุณใส่เม็ดกาแฟไป หนึ่งอัน คุณได้เม็ดกาแฟมีครึ่งเม็ด แล้วก็คุณหายครึ่งเม็ดมานะครับ แล้วคุณก็ ทำต่อได้แก้วนึงนะทำนองนั้นนะคือ ก็เหมือนใช้กากกาแฟนะ ก็ ก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนนี้ก็ผมบอกไปแล้วมันเอทานอลนะหลักก็ประมาณนี้ ครับ ก็อันนี้คือผมไม่ได้ใช้แล้วนะ อ่ะทีนี้เหมือนอย่างที่ผมบอกเนี่ยเนื่องจากว่ากาแฟเนี่ยมันผลิตได้ช้านะครับ ก็ไม่ช้าแหละตรงๆแต่ว่ามัน ความต้องการมันเยอะครับ ความต้องการมันเยอะ อ่ะ อ่ะอันนี้คือเป็นเมืองของผมนะเมืองหลักนะความต้องการกาแฟมันที่สี่แก้วใช่ไหมดูไม่เยอะใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่มันทำสิ่งที่มันทำมันไม่เยอะมัน มันคือปรับพวกนี้ทั้งหมดอ่ะ เอ่อผมอันเนี้ยกาแฟตัดไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กาแฟตัดไปอีกห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแล้วใช่ไหมนับนับไปกับผมนะสามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ไม่มี
Know why my investments are so profitable? Hmm?
แปด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
I follow two simple rules. One, when investing, I don't lose. And two, I never disobey the first rule.
คือมันลดไปอย่างมหาศาลมากอ่ะ คือมันอาจจะดูใช้ไม่เยอะนะแต่จริงๆมันใช้เยอะมากนะ กาแฟเมืองเนี้ยคือบอกมันลดไปแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าคิดกลับถ้าคิดกลับไปเนี่ยมันคือประมาณแปดสิบกว่าแก้วประมาณแปดสิบกว่าแก้วเลยซึ่ง แปดสิบกว่าตันต่อนาทีเลยซึ่งมันเรียกว่าเยอะมากนะมันเลยทำให้การผลิตกาแฟเนี่ยมันขนส่งอะไรเนี่ยมันลำบากเพราะมันมันมัน consume เยอะนะครับอ่าโรงกาแฟต้องใช้หลายโรงที่จะผลิตนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยวิธีวิธีวิธีการหลักๆที่เขาจะทำกันเนี่ยก็คือว่า เขาจะไม่ขนส่งกาแฟแล้วเขาจะหาวิธีการลดการแดกกาแฟลงนะเพราะว่าการกาแฟเนี่ยมัน กินเยอะมากนะเขาจะลดการแดกกาแฟลงแล้วทีนี้เนี่ยเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า นะครับ Advanced Coffee Roaster เนี่ยติดประจำเกาะไว้เลยนะ คือแค่ แค่ไม่กี่อันเนี่ยก็เรียกว่าเพียงพอแล้วนะ แค่สี่อันเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับหมื่นสี่ นะครับหมื่นสี่เนี่ย มัน upkeep มันมันลงก็สามพันห้าเนี่ย upkeep cost มาเยอะก็จริงแต่ว่า คุณไม่ต้องเสียเงินไปกับค่าเรือนะครับ อ่ะค่าเรือเนี่ย upkeep ของเรือเนี่ย อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็จะมีค่า production line ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ่อ โรงงานกาแฟ สี่ร้อยสิบสาม ซึ่งผลิตได้อยู่ ประมาณแปด unit ก็ใช้ทั้งหมดสิบโรงก็ สี่พัน สี่พัน แล้ว ก็ยังไม่รวมไร่กาแฟมหาศาลที่คุณต้องทำอีกนะ อ่าถ้าเกิดมีตัวของไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวไอ้ตัวที่ผมบอกไปอ่ะที่เป็นตัวทองอ่ะก็จะลดลงอีกนะ อืมก็อาจจะเป็นอยู่ที่สี่สิบ สี่สิบกาแฟ สี่สิบ สี่สิบหน่วย สี่สิบ สี่สิบหน่วยใช่ไหมก็ต้องต้องบวกนี่ยี่สิบอันนะซึ่งมัน โคตรกินที่เลยแต่ว่ามันก็สามารถใช้แท็กเตอร์ได้อีกใช่ไหม มันก็ประหยัดลงได้อีกใช่ไหมก็อาจจะเหลือประมาณ ไม่กี่โรงแล้วเอาตรงๆคือมันก็ กินที่ นะครับ หลักๆเลยคือมันกินที่แล้วก็ เอา รวมไปรวมมาแล้วกับ supply chain คุณต้องหาน้ำมันมา feed มันอะไรตามไปหาปุ๋ยมันมาเพิ่มเนี่ยมัน มันปวดหัวนะมันปวดหัว มันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะทำให้มันเสร็จในเกาะหนึ่งนี่แหละ คือใช้ตัวของ Advanced Coffee นี่
I realize progress is never swept away as cattle.
คือ พูดถึง late game นะใช้ตัวของ Advanced Coffee Roaster นะ แล้วก็ใช้ buff รสกาแฟทุกอย่างที่เป็นรสกาแฟเราจะกดมาหมดเลยนะ อ่ะ ก็คือไอ้พวกที่ผมโชว์ไปอ่ะเนี่ย ไอตัวนี้จริงๆไม่นับนะมันเป็นของตัวของ เอ่ออะไรวะพิพิธพิพิธภัณฑ์นะก็พวกเนี้ยที่มี buff กาแฟเนี่ยก็เอามาหมดเลยนะแล้วก็เป็น Late Night Act ด้วยก็นั่นแหละ คือ อันนี้เนี่ยมันจะมีตัวของแอคให้เราเลือกนะก็อันนี้ก็เลือกมาเลยนะเลือกมาเลย ก็เป็น Late Night Act มันก็จะทำให้เราประหยัดพวกกาแฟอะไรพวกนี้มากขึ้นนะ อ่ะสรุป ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ถ้ายังกาแฟความต้องการยังไม่ได้เยอะนะเราก็จะทำการปลูกที่ Old World ผลิตที่ Old World นะครับส่งมาให้ New World ใช้นะ แต่แต่เมื่อเป็น late game เมื่อไหร่อะเมื่อเรามีพวก item รสต่างๆเนี่ยที่ได้มาจากพวก ดี แอล ซี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ ร้านขนมหวานร้านอาหารพวกนี้ที่มันมี buff รสกาแฟให้เราเนี่ย เราก็จะใช้มันนะอ่ะพอเราใช้มันลดมันไปมากๆจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ตัวที่
Thunderers? Didn't know we still had the blighters.
เราก็จะใช้ตัวที่เรียกว่า Advanced Coffee Roaster นะ
Come to think of it, did see some wretches plodding about.
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ เอ่อความต้องการกาแฟเนี่ยมันไม่ใช่เอ่อการการขนส่ง supply chain ของกาแฟจาก Old World เนี่ย ตัดไปโดยอย่างสิ้นเชิงนะคุณไม่ต้องขนส่งกาแฟมานั่งปวดหัวแล้วเพราะบางครั้งกาแฟมันจะมา consume เยอะนะมันจะทำให้กาแฟมันขาดตลาดได้ง่ายนะถ้าเกิดขนส่งมาไม่ทัน ก็คุณเจอก็จะตัดปัญหาตรงนั้นไปนะนะคือผลิตเสร็จในบ้านเลยกินเสร็จในบ้านเรียบร้อยจบนะ อ่ะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ครับก็คือ
Nothing remotely strange about a person such as myself,
supply chain ของกาแฟที่ โอมันก็จะลดลงนะครับ
pushing back the boundaries of what we presume to know.
คุณก็เอา คุณก็ตัด ตัดตัด supply chain ออก ปั๊บตัดตัดออกอย่างมหาศาลนะแล้วก็
There is nothing else I can imagine wanting.
ให้มันพอสำหรับการกินแค่ในโอใน New World ก็พอแล้วนะให้ Old World มันจัดการตัวเองไปนะ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ครับ ถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรอะไรก็รอติดตามชมกันได้ครับ